มาดหันหน้ามา แม่จะเอ้ยแม่คุณขนุนนางของคุณพ่อ แว่นตามันก็กลมกลม ไอตัวนางนี่ก็กลมกลม อ่ะ ถ้ามันไม่คือไม่หมานเราก็ขึ้นรถออกไปพักกัน แม่ขัน สาวสวย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแม่ขันเหมือนเดิม ออนทัวร์ในหมู่บ้านนะครับ วันนี้มีพิเศษพิเศษเนี่ย มาดูสาวสวยของเรา ใส่แว่นสีทองอย่างสวยงามมากเลยอ่ะแม่ขัน สีทองจะทำงานหรือเปล่า เปิดหัวคลิปขึ้นมาจะทำงานหรือเปล่ามายืนตรงนี้ รอหน้าบ้าน รอรออยู่หน้าร้านค้านี่หิวอะไรหรือเปล่าแม่ขัน
สร้างไปใส่ในที่ เอาตูกเอาใส่น้ำสร้างใส่ปะจ้า
รอกินอะไรเนาะจะได้กินอะไรหรือเปล่า อืม
ใส่มือคนละจ้า
อ้าว
นาลามือนาลาจ้า
อือหือ
จ้าแต่งงอนนาลาเดี๋ยวก็จับว่าดอก ไปได้ถ่ายรูปได้ บ่จ้าบ่ตื่นเข้ามาเลย
สร้างบ่ตื่นดอกย่านแต่คนสิตื่น จับโลดบายโลด จับได้บายได้แต่ห้ามยีก มาดหันหน้ามา แม่จะเอ้ยแม่คุณขนุนนางของคุณพ่อ แว่นตามันก็กลมกลม ไอตัวนางนี่ก็กลมกลม ไปเราตามกันไปครับ วันนี้จะมีคะแนนอีกไหมเนาะแม่ขันเนาะทำไมมันบ้านมันยาวๆแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแก่ๆนะฮะ คือห้าหกโมงเย็นแล้ว ก็ยังตะวันก็ยังแดด แดดก็ยังโอ้โห เราต้องเข้าแบบค่ำๆหน่อยนะฮะ เข้ามาแต่หัวค่ำไม่ได้นี่ เข้ามาแต่วันไม่ได้ เพราะว่าคนไม่ค่อยจะอยู่บ้านกัน ไปตามไปดูครับ จะมีอะไรพิเศษกับแม่ขันหรือเปล่าวันนี้ วันนี้สาวแว่นช่วงเช้าใส่แว่นสีชมพู อือฮึ ช่วงบ่ายเรามาดูกัน แว่นสีทอง จะเป็นยังไงบ้างแว่นสีทอง แว่นทองมาเจอหน้าร้านค้าจอดอีกแล้ว จอดอีกแล้วหน้าร้านค้า หิวอะไรอีกอะ ผักกาดขาวก็กิน เออแม่คุณเอ้ย รอกินอะไรอีก ทำไมมันเงียบเหงาวังเวงเลย ช่วงบ่ายครับ เอาสู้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 แม่ขัน เนี่ยจะมีค่าปลาทูไหมเนาะจะได้ค่าผลไม้ไหมนี่แม่ขันเอ้ย กล้วยก็ไม่ได้กินครับ ช่วงเช้า เอ้ย ช่วงบ่ายกล้วยก็ยังไม่ทันได้กินเลยนะแม่ขัน ตอนนี้แวะ แวะเข้าบ้านคุณแม่ละ มามามาเบิ่งสร้างเบิ่งสร้างเด้อ ไปคนที่ เอามาให้เลยครับขันมีกล้วยมีข้าวมีอันนี้ก็กินได้ครับผมเอามาให้ได้ครับ <laughs> เด็กๆกลัวครับเด็กๆกลัว เด็กเขากลัวครับ ยื่นให้เลยคุณแม่ยื่นให้เลยครับ ยื่นให้เลยว่าเป็นหยังครับรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าเฮ็ดแบบอ้ายแล้วนั่นล่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อเฮ็ดบุญมาเศร้าบาทกลับขึ้นไปเศร้าล้านบุญเด้อคุณแม่เด้อ โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับเจ๊ อืมถ่ายได้ตัว ไว้เป็นที่ระลึก ครั้งหนึ่งช้างก็เข้าบ้านคุณเนาะ ดีขนาดไหนมีช้างมาเหยียบที่เหยียบทาง เออไม่ได้ไปหาถึงนู่น ช้างเข้ามาถึงที่มา เออถ่ายรูปไปได้ครับ <laughs> เด็กๆกลัวครับเด็กๆกลัว ถ้าเขากลัวเราออกไปเดินต่อครับแม่ขัน ว้าวคุณแม่เรียกเข้าบ้านไปกินข้าวนะครับนี่คุณยาย โอ้โห น่ารักมากเลยคุณยาย ให้ข้าวกับแม่ขันกินด้วย ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณแม่ อืมขอคุณแม่ด้วยขออีกขออีก คุณแม่บอกว่าหมดแล้วแต่แม่ขัน ไหว้ขออีกไง <laughs> โอ้โหแม่คุณเอ้ย กินเยอะนะครับ อ่ะมา เดินทางต่อ รู้สึกว่าจะเอื่อยๆเฉยๆชาๆนะครับวันนี้แม่ขัน ช่วงค่ำ วันนี้สงสัย ช่วงบ่ายจะไม่ หมานซะแล้วนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ จะมืดจะค่ำแล้วนะครับนี่ ดูตะวันจะตกดินแล้วนะครับนี่ สอดส่องแสงออกมาจากพุ่มไม้ อ่ะ ถ้ามันไม่คือไม่หมานเราก็ขึ้นรถออกไปพักกัน ไม่ขัน สาวสวย ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม